มีการเปิดเผยว่าใครจะเดินทางร่วมคณะไปในครั้งนี้บ้างนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีตั้งแต่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศรองนายก คุณดอนปรมัตถ์วินัย คุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาว์รองนายกรัฐมนตรีพลังงาน
ค่ะ
คุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการแรงงานฮะ การเดินทางไปเยือนซาอุดิอาระเบียครั้งนี้ของผู้นำรัฐบาลไทย เป็นการเดินทางไปตามคำเชิญของเจ้าชายมูฮัมหมัดบินซัลมานบินอับดุลอาซิส อันซาอุดมกุฎราชกุมารรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมของซาอุดิอาระเบียนะครับ เป็นการเดินทางไปเยือนในระดับผู้นำรัฐบาลครั้งแรกในรอบกว่า 30 ปี แล้วที่สำคัญคือการเดินทางไปครั้งนี้จะเป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่
อืม
ระหว่างไทยกับซาอุดิอาระเบียซึ่งเกิดปัญหากันมาตั้งแต่ปี 2532 นะแล้วหลังจากนั้น
ค่ะ
ทุกรัฐบาล พยายามที่จะเชื่อมต่อความสัมพันธ์แต่ไม่สำเร็จ
ค่ะ
แล้วจนกระทั่งมาสำเร็จเอาในยุคนี้ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีรายละเอียดให้
ค่ะ
หลายคนสงสัยว่า ไปแล้วมันคาดหวังอะไรได้บ้าง
ค่ะ
เอาง่ายๆเลยคุณบิว
ค่ะ
รายชื่อของคนที่ไปเนี่ยมันบอกอยู่ในตัวอยู่แล้ว
อืม
ซาอุมีอะไร ซาอุมีน้ำมัน
ใช่
ซาอุมีอะไรอีกซาอุมีการจ้างงาน
ค่ะ
เพราะซาอุตอนนี้นโยบายของเขาเขาจะปรับเปลี่ยนประเทศครั้งใหญ่
อืม
แปรรูปรัฐวิสาหกิจต่างๆมีโครงการก่อสร้างต่างๆสิ่งสำคัญที่ต้องการอย่างหนึ่งคือแรงงานด้วย
ค่ะ ค่ะ
นั่นหมายถึงมีงานให้พี่น้องคนไทยเราไปทำ
อืม
อย่าลืมว่าก่อนหน้าที่จะถูกตัดขาดความสัมพันธ์เนี่ยนะ คนไทยไปทำงานที่ซาอุเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยเยอะที่สุดกว่า 300,000 คน
ค่ะ
300,000 คนคือ 300,000 ชีวิต 300,000 ครอบครัวนะ
ค่ะ
ส่งเงินกลับมาที่เมืองไทย
อืม
มหาศาลนะครับ
ค่ะ
นั่นคือโอกาสที่เราเสียไปกว่า3 ทศวรรษที่ผ่านมา
ค่ะ
นี่จึงเป็นข่าวดีอย่างมาก แล้วซาอุมีอะไรอีกซาอุมีเงินที่เขาต้องการจะไปลงทุนตามที่ต่างๆเขามีกองทุนความมั่งคั่งซาอุถ้าใครเห็นข่าวต่างประเทศกองทุน 1MDB มาเลเซียว่าใหญ่แล้วนะ
อืม
ไปดูของซาอุ
ใหญ่กว่าเหรอคะ
นะวงการฟุตบอลเคยเผชิญกับความใหญ่ของซาอุมาแล้วก็คือ ไปซื้อนิวคาสเซิลนะ
อ๋อ
นั่นแหละฮะรวยกว่าเจ้าของสโมสรแมนซิตี้อีก
ค่ะ
นะนี่คือตัวอย่างนะแบบหยาบๆนะ
ค่ะ
ทีนี้ความสำเร็จครั้งนี้มันเกิดจากอะไรนะเกิดจากอะไรถ้าเราย้อนกลับไปฮะ จริงๆแล้วความพยายามกระดุมเม็ดแรกพยายามจะเริ่มกลับเนี่ย ตั้งแต่ปลายปี 2557 คือตอนนั้นเนี่ยมีการเจรจาและก็มีการพูดคุยมาโดยตลอดนะฮะ
อืม ค่ะ
เดี๋ยวจะย้อนกลับไปให้ดูภาพตั้งแต่กระดุมเม็ดแรก แต่จุดเปลี่ยนสำคัญที่สุดเนี่ย ก็คือเมื่อปี 2020 ปี 63 ใช่ไหมคุณดอนประมัติวินัยที่จะเดินทางไปครั้งนี้แหละครับ
ค่ะ
ได้เดินทางไปร่วมประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนที่เวียดนาม
อือฮึ
แล้วได้เปิดเผยว่า เดินทางไปเยือนบาเรนซาอุดิอาระเบียและโอมานมาแล้ว
อืม
การเดินทางไปเยือนซาอุดิอาระเบียเป็นการเดินทางไปเยือนตามคำเชิญของฝ่ายซาอุดิอาระเบีย
ค่ะ
นัดหมายไว้ล่วงหน้าแล้วเป็นการเยือนซาอุครั้งแรกของรัฐมนตรีต่างประเทศไทยในรอบ30 ปี
ในรอบ30ปี
นั่นคือพูดเมื่อปี 63 ไง
ค่ะ
ท่านรัฐมนตรีดอนนี่แหละไปเยือนมาแล้ว
ค่ะ
นะแล้วในระหว่างเยือนก็ได้มีการเจรจาความเมืองเพื่อฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของทั้งสองประเทศ รัฐมนตรีต่างประเทศดอนได้กล่าวไว้ ว่าการเยือนครั้งนั้นได้รับการตอบรับจากซาอุดิอาระเบียเป็นอย่างดี เป็นการพัฒนาการทางบวกที่จะเป็นประโยชน์กับทั้งสองประเทศต่อไป
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็มีการทำงานร่วมกันมานะฮะ คือถ้าย้อนกลับไปที่ ความบาดหมางที่มีเกิดขึ้นก่อนหน้านี้นะไม่ว่าจะเป็นกรณีเจ้าที่ทูตซาอุถูกลอบสังหาร กรณีเพชรกรณีของ เกรียงไกรเตชะโม่งนะไปขโมยเพชรมานะแล้วก็กรณีของอาลูไวรีนะนั่นคือ3เหตุการณ์ใหญ่ที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยดิ่งลงไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พยายามจะฟื้นกลับมาโดยตลอดนะตั้งแต่ปี
ค่ะ
32 นะ 32 33 นะเหตุการณ์เหล่านี้
ค่ะ
หลังจากนั้นคนไทยไม่ได้ไปทำงานซาอุเลยนะฮะ
อืม
ไปทำงานในส่วนน้อยมากแล้วไปแบบไม่ถูกกฎหมาย
เป็น30ปีเนี่ยนะ
เป็น30ปีแล้วทุกวันนี้มีคนซาอุเริ่มมาเที่ยวไทยมากขึ้น
เออ
ทั้งที่รัฐบาลไม่ได้แนะนำนะเพราะยังมีความบาดหมางกันอยู่
ค่ะ ค่ะ
ลองคิดดูว่าหลังจากนี้ถ้ากลับมาดีกันจะเป็นยังไง
ค่ะ
พูดง่ายๆคือที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนไปตามช่องทางธรรมชาติกัน
อื
นะไปอ้อมๆ
ม
แต่ทีนี้ถ้าเป็นถนนคอนกรีตลาดยางเสริมเหล็กอำนวยความสะดวกนักลงทุนซาอุจะมาแค่ไหนนักท่องเที่ยวจะมาแค่ไหนแล้วผู้ใช้แรงงานไทยจะไปทำงานวิศวกรไทยจะไปทำงานเพราะเขากำลังจะสร้างขนาดใหญ่
ค่ะ
ซาอุเนี่ยเขาขาดดุลงบประมาณปีหนึ่งเนี่ยโอ้โหมหาศาลนะ
อืม
เยอะกว่า งบประมาณไทยทั้งปีเนี่ยมหาศาล
ค่ะ
นะทีนี้เพิ่มเติมก็คือว่า สิ่งที่ทำให้เกิดการเร่งฟื้นฟูความสัมพันธ์กันในตอนนี้แล้วมันจำเป็นเพราะอะไร
ค่ะ
คือพูดตรงๆซาอุเขาก็หวังกับเรา เขากำลังหวังหาที่ในการลงทุนด้วยในการหาพันธมิตรด้วย
ค่ะ
นะจาก สภาพบริบทของโลกในวันนี้
ค่ะ
แล้วในขณะเดียวกันนโยบายของมกุฎราชกุมาร องค์ปัจจุบันที่ท่านนายกจะไปเยือนเนี่ย
ค่ะ
เคยเปิดเผยวิสัยทัศน์เอาไว้หลายครั้งแล้วก็คือวิสัยทัศน์ 2030 นะปี 2030 เนี่ยคือซาอุจะลดการพึ่งพาน้ำมัน
อืม
แทนที่จะพึ่งรายได้กับน้ำมัน
อืม
เขาจะหันเหไปย่านอื่นนะลงทุนด้านต่างๆการท่องเที่ยวเขาจะมี
ค่ะ
พัฒนาขึ้นในประเทศเขานะแล้วการลงทุนขยายการลงทุนก็คือกองทุนความมั่งคั่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะ
ค่ะ
2 ล้านล้านดอลลาร์นะครับ
โอ้โห
ท่านผู้ชมฟังหน่วยไม่ผิดนะ
ใหญ่
2 ล้านล้านดอลลาร์นะ
ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ
ไม่ใช่บาทนะ ของไทยเนี่ยงบประมาณแผ่นดินปีหนึ่ง
ค่ะ
3 ล้านล้านกว่าบาท
บาท
แต่ของเขา2 ล้านล้านดอลลาร์คูณ30กว่าก็ไปอีก งบประมาณเยอะมากเงินเยอะมาก
เยอะมาก
นะแล้วที่สำคัญเขาต้องการทรัพยากรที่มันแมทกับไทยพอดีด้วย
ค่ะ
นี่มันจึงเป็นข่าวดีมาก เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่เห็นข่าวดีนี้แล้วจะชักดิ้นชักงอตายพยายามปั่นข่าว
อืม
fake news กลับมาอีกสารพัดเรื่องนั่นน่ะ
ค่ะ
ท่านจงกลับไปพิจารณาไอ้คนที่ให้ข่าวนั้นกับท่านเถอะ
อืม
ว่ามันเจตนาดีกับบ้านเมืองหรือเปล่า
ค่ะ
หรือมันเสพ fake news จนสมองสติฟั่นเฟือนไปแล้ว
ค่ะ
นี่คือข่าวดีสำหรับประเทศนะแล้วก็เพิ่มเติมก็คือว่า สิ่งที่จะทำให้ซาอุบรรลุวิสัยทัศน์ 2030 ได้เนี่ยมันต้องมีการลงทุนขนาดใหญ่โครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ แล้วมันเปิดทางเป็นโอกาสสำหรับเรา เราเนี่ยเคยเป็นแรงงานหลักเลยเข้าไปที่ซาอุเนี่ย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่เป็นประตูแห่งโอกาสจริงๆเห็นไหมหนีบรัฐมนตรีแรงงานไปด้วย
คุณสุชาติไง
คุณสุชาติชมกลิ่น
ค่ะ
นะไปด้วยรัฐมนตรีคลังไปด้วย
คุณอาคมนะคะ
นะแล้วก็รองนายกสุพัฒนพงศ์พลังงานไปด้วย
อ๋อ
นะแล้วก็นายกก็เป็นหัวหน้าทีมอยู่แล้ว
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นไปครั้งนี้มันจึงสำคัญจริงๆนะครับแล้วทั้งหมด
Hvordan føles det at opleve historien sådan helt tæt på, sammen med din mor? Der er kun én måde at finde ud af det på.
แล้วทั้งหมดทั้งปวงถ้าเราไปดูฮะที่ซาอุเขาประกาศก่อนหน้านี้โครงการลงทุนเขายกตัวอย่าง เขาจะเปลี่ยนไอ้แท่นขุดเจาะน้ำมันเนี่ย
อือฮึ
เป็นรีสอร์ท นะที่เขาประกาศแล้วฮือฮามาก่อนนั้นนะ
อืม อ๋อที่เป็นข่าวใช่จำได้ค่ะ
อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะ
ค่ะ
นี่ที่จะทำไอ้แท่นขุดเจาะน้ำมันกลางทะเลนี่นะให้กลายมาเป็นรีสอร์ท
ค่ะ
เนี่ยนี่คือตัวอย่างฮะ
ค่ะ
คือเมกะโปรเจกต์ของเขาเยอะมาก
ที่เขาบอกจะทำเป็นสวนสนุกไงตอนนั้นอะที่เราเล่าข่าวกันไปอะ
นี่นะ แล้วก็ล่าสุดนะข่าวออกมาเมื่อวันซืนนี่เอง
ค่ะ
นิวคาสเซิลจะเดินทางไปซาอุ เพื่อไปซ้อมที่นั่น
นิวคาสเซิลนี่คือทีมฟุตบอลใช่ไหมคะ
ทีมฟุตบอลในอังกฤษนี่ข่าวล่าสุด
ที่รวยที่สุดในโลกตอนเนี้ยนะ
แล้วตอนนี้ก็คือกิ่งหนึ่งของการลงทุนของกองทุนมั่งคั่งของซาอุ
โอ้
แล้วนายกเนี่ยกำลังจะไปคุยกับผู้บริหารสูงสุดของกองทุนนี้
โอ้ค่ะ
นึกออกไหมพอจะเห็นภาพหรือยังทีนี้
โมฮัมเหม็ดบินซาลมานนั่นเอง
นะ แล้วลงทุนแมนเนี่ยเขาสรุปเอาไว้
ค่ะ
กองทุนมั่งคั่งแห่งชาติซาอุดีใหญ่แค่ไหนแล้วลงทุนอะไรบ้างฮะ
ค่ะ
อันนี้จาก กราฟิกของลงทุนแมนนะฮะ ธุรกิจธนาคารธุรกิจพลังงานไฟฟ้าธุรกิจขนส่งในประเทศเขาหมดอะนะฮะก็คือมกุฎราชกุมารแห่งซาอุเนี่ยเป็นประธานกองทุนคือคนที่ท่านนายกจะไป